หวัดดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแถลง เรื่อง ช่องมุมมืดนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้าย ของช่องมุมมืดนะ เพราะว่าผมจะไม่ทำช่องมุมมืดอีกต่อไปแล้วครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆเรามาฟังเหตุผลกันนะ เดิมทีเนี่ยช่องมุมมืดมันเป็นช่องที่แฟนเก่าผม เขาเป็นคน ตั้งชื่อให้นะครับ แล้วก็เป็นคนทำโลโก้ของช่อง ทำ intro ของช่อง แล้วสาเหตุที่ผมมาเล่าเรื่องผีเนี่ย แต่เดิม ผมไม่ได้จะมาเล่าเรื่องผีหรอก แต่แฟนเก่าของผมเนี่ยเขาบอกว่าเสียงผมอะ เวลาเล่าเรื่องผีแล้วมันน่ากลัว ผมก็เลยลองเล่า มันก็โอเคอยู่ครับเพื่อนๆ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วผม ก็ได้เลิกกับแฟนคนนั้นไปแล้ว แล้วทุกวันที่ผมนอน ผมก็ จะมีฝันถึงเขาบ้าง แล้วก็มีไปส่องเฟซบ้าง เมื่อก่อนนะ ถึงจะเลิกกันไปแล้ว แต่เขาก็ยังเก็บรูปของผมไว้ครับ ในเฟซของเขา แต่ล่าสุดที่ผมไปส่องอ่ะ ก็คือเขาลบรูปของผมไปแล้ว แสดงว่าเขาลืมผมได้แล้วครับ แต่ว่า สิ่งที่ทำให้ผมยังไม่ลืมเขา ก็เป็นเพราะ ชื่อช่อง intro แล้วก็เรื่องเล่านี่แหละครับ มันทำให้ผมทุกครั้งที่ผมทำคอนเทนต์เนี่ย ผมก็ จะมันเป็นชนวนจุดให้ผมนึกถึงเขาใช่ ผมก็เลยจะขอ ปิดตำนาน ช่องมุมมืดเนาะ แต่ว่าผม จะเปลี่ยนจากช่องมุมมืดเป็นช่อง เรื่องเล่าผีแทนครับเพื่อนๆ จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ intro ใช่แล้วครับ ผมเปลี่ยนหมดเลย ทำใหม่หมดครับ วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ที่ผม จะเปิด intro ช่องมุมมืดให้เพื่อนๆฟัง เป็นครั้งสุดท้ายเนาะ หลังจากนี้ก็จะเป็น intro เรื่องเล่าผี แล้วก็โลโก้ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เมื่อก่อนนะแฟนเก่าผมเขาก็เคยเล่าเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ลงที่ช่องผมนี่แหละ มีอยู่ 2-3 เรื่อง แต่เพื่อนๆไม่ต้องไปหาดูนะครับ เพราะว่าผมได้ลบไปประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็มีแต่คลิปของผมเท่านั้น คลิปเก่าๆก็จะเป็นโลโก้มุมมืด แล้วก็ intro มุมมืดเหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปลบอะไรเพิ่มแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นคลิปใหม่ ผมจะใส่ intro เรื่องเล่าผี แล้วก็โลโก้เรื่องเล่าผีแทนหมดเลยครับ วันนี้ผมก็ขอจบแถลงเพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆทราบโดยทั่วกันนะครับว่าช่องของผมไม่ใช่ช่องมุมมืดอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นช่องเรื่องเล่าผีนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าระบบใน YouTube อ่ะอาจจะยังไม่จำชื่อช่องที่ผมตั้งขึ้นมาใหม่ มันอาจจะยังจำชื่อช่องมุมมืดอยู่ มันต้องใช้ระยะเวลาครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่หาคลิปไม่เจอ ให้พิมพ์ไปที่ค้นหาเรื่องเล่าผีช่องมุมมืดก่อนก็ได้ครับ มันก็จะขึ้น แต่ถ้าเป็นเรื่องเล่าผีเนี่ยผมลอง search ดูแล้ว ช่องของผมไม่ปรากฏใน YouTube ครับ มันจะเป็นช่องมุมมืดอะพิมพ์หาว่าช่องมุมมืดปุ๊บขึ้นมาทันทีเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ผมก็จะขอจบแถลงแค่เพียงเท่านี้ ก่อนจะจากกันเดี๋ยวจะเปิด intro ช่องมุมมืดให้เพื่อนๆดูเป็นครั้งสุดท้ายอำลาก่อน <laughs> ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ